ริมคลองบางระหงในคืนเดือนเพ็ญไม่ใช่แค่แสงจันทร์ แต่คือเงาแห่งความลี้ลับที่เฝ้ารอคอย ผีชุดขาวตนนั้นเป็นใคร ชาวบ้านเฒ่าแก่ต่างกระซิบเตือน ห้ามผู้ใดล่วงล้ำถิ่นในยามราตรี เชื่อว่าวิญญาณหญิงสาวถูกจองจำอยู่ที่นั่น เรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา ว่าหากใครไม่เชื่อถือ ยามที่เงานางปรากฏ จะต้องประสบพบเจออาถรรพ์ร้ายแรง คืนหนึ่ง เด็กหนุ่มคะนองกลุ่มหนึ่ง ท้าทายความเชื่อเก่าแก่ พายเรือเลียบคลอง หมายจะพิสูจน์สิ่งเร้นลับ จู่ๆท่ามกลางความเงียบงัน เสียงเพลงแว่วหวานก็ลอยมา พร้อมร่างชุดขาวเลือนราง ยืนอยู่ริมตลิ่งใต้เงาไม้ คนหนึ่งถึงกับตัวแข็งทื่อ อีกคนรีบกระซิบว่า นั่นไง ผีชุดขาว เธอบอกแล้วไม่เชื่อ ร่างนั้นค่อยๆหันมา ใบหน้าซีดขาวไร้แววตา จ้องมองพวกเขาด้วยความอาฆาต เรือที่พายอยู่พลันหยุดนิ่ง ทันใดนั้นเอง สายลมเย็นเยียบพัดผ่าน พวกเขารู้สึกเหมือนถูกมือเย็นเฉียบ สัมผัสที่ต้นคอ ก่อนเรือจะคว่ำลง เช้าวันต่อมา มีเพียงเรือลอยคว่ำ เด็กหนุ่มหลายคน ป่วยไข้ ไม่สบายด้วยอาการหวาดผวา เล่าเรื่องราว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเชื่อโบราณใช่ว่าจะลบหลู่ได้ ใครกันที่กล้าลองดีกับผีเฝ้าคลองบางระหง